สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับคอนเสิร์ตไมค์ม่วนซื่นครั้งที่ห้าที่จังหวัดปทุมเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาต้องบอกเลยนะครับว่างานนี้น้องลีโอสุดปังถ้าต่อเวลาไปอีกนิดเดียวนะครับน้องลีโอคอหักแน่ๆมาลัยล้นหลามเลยนะครับไม่ต้องดูภาพเคลื่อนไหวแค่ดูจากภาพนิ่งก็ไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับแทบลุกไม่ขึ้นมาลัยโคตรปังปังมากๆงานนี้ เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโอถ้าท่านยังไม่ได้ชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับเข้าไปชมย้อนหลังได้ที่แม่เพนหรือที่น้องลีโอไมค์หมดหนี้ได้นะครับหลังจากจบงานน้องลีโอมีโพสต์ขอบคุณคอนเสิร์ตครั้งนี้แบบนี้นะครับขอบคุณคอนเสิร์ตไมค์ม่วนซื่นขอบคุณมาลัยออนไลน์ทั่วอาทิตย์และหน้าเวทีขอบคุณทุกกำลังใจแฮชแท็กขอบคุณยุ้งข้าวเรคคอร์ด เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านเห็นภาพนี้แล้วปลื้มใจแทนน้องเลยนะครับก็คอยตามชมตามเชียร์ตามส่งกำลังใจกันต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมาส่งความเคลื่อนไหวหลังจบคอนเสิร์ตไมค์ม่วนซื่นครั้งที่ห้าของน้องลีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ